ผมจะมาตัดเศษผ้าให้เป็นวงกลม2แผ่นเพื่อที่จะได้ นำมาเป็นถุงใส่วัสดุที่ต้องการค่ะ ตอนนี้นะครับผมก็สนเข็มสำเร็จเป็นอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะกลับถุงผ้าที่เย็บเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็จะยากหน่อย อันนี้นะครับผมก็จะอันนี้เป็นถุงผ้าที่กลับเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็จะเอา เศษผ้าที่ชุบพิมเสนกับการบูน นะครับมาใส่ในนี้แล้วก็เย็บปิดครั้ง ผมกำลังจะตัดเศษผ้าให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้มาชุบพิมเสนและการบูน นี่นะครับเป็นกล่องแก้วนะครับสำหรับผสมสาร อย่างแรกเราก็จะใส่พิมเสนไปสัก1ช้อนก่อนนะครับนี่เป็นพิมเสนธรรมชาติครับเราต้องใส่ประมาณ1ช้อน ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้เป็นเมนทอลธรรมชาตินะครับมีกลิ่นเย็นมากใส่ประมาณครึ่งช้อน ครับผมก็กำลังใส่พิมเสน กับเมนทอลเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งใส่การบูนลงไป แล้วก็ต้องคนให้มันเป็นน้ำนะครับนี้ผมจะใส่กลิ่นราสเบอร์รี่นิดหน่อยครับปริมาณ 0.5 ซีซี นี่นะครับผมก็จะเอาของเหลวหอมที่ผสมเสร็จแล้ว ผมก็จะเอามันไปใส่ภาชนะนี้ ที่เราตัดเศษผ้าใส่ไว้ข้างใน แล้วผมก็จะเทของเหลวหอมเนี่ย ให้เศษผ้าข้างในดูดซับ มันได้อย่างดี นี่ผมก็จะเอาเศษผ้าที่มีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยครับ ทยอยค่อยๆยัดใส่ไปในถุงนะครับ แล้วผมก็จะมาใส่เพิ่ม เริ่มเยอะแล้วแหละ และอันนี้นะครับก็เป็นถุงผ้าที่นำมาใส่เศษผ้าที่ชุบพิมเสนการบูรแล้วก็เมนทอลนะครับ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ในการดูดซับของเหลว ส่วนเจ้านี่นะครับคือตลับพลาสติกที่เมื่อก่อนมันมี ก้อนดักกลิ่นอยู่ แล้วมันหมดแล้ว แล้วผมก็ได้ทำความสะอาดมันเรียบร้อย นะครับ แล้วทีนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายในการบรรจุ เราจะใส่มันลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิด นี่นะครับ อันนี้เราก็สามารถห้อยได้ด้วย ตรงนี้เป็นที่สำหรับห้อยนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เสร็จแล้ววันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ ในการดูดซับของเหลว แล้วอันนี้ก็สามารถใช้ในที่ที่มีกลิ่นอับ อย่างเช่นในตู้เสื้อผ้าหรือห้องน้ำนะครับ โดยการใช้แขวนหรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้ นะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย